ท่านใช้ยาถูกหลักหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้ยาที่ถูกหลักวิธีนะคะสำหรับทางการแพทย์เรามี 5 ถูกนะคะ ที่ท่านจะต้องทำให้ถูกต้องสำหรับหลักการใช้ยานะคะ ถ้าทำได้ 5 ถูกนี้ ท่านก็จะมีความปลอดภัยจากการใช้ยา มีถูกเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 ใช้ยาให้ถูกโรคนะคะ ก็คือพยายามใช้ยาให้ถูกกับโรคที่เป็นนะคะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไม่ต้องใช้ยานะคะ อย่างเช่นเราเป็นไข้เราก็ต้องทานยาลดไข้ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาอื่น เพื่อจะมาลดไข้ที่2นะคะ ท่านก็จะต้องใช้ยาให้ถูกคนนะคะ ถูกคนก็หมายถึงว่าเป็นยาของคนนี้ก็ต้องใช้กับคนนี้ ไม่ใช่ให้เพื่อนยืมว่าฉันกินยานี้แล้วดีนะ ฉันมีอาการแบบนี้ เธอลองกินบ้างสิเผื่อมันจะหายแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ยาถูกคน ถ้าระบุชื่อเราก็เป็นยาสำหรับเรา ก็มีบางคนนะคะที่พูดคุยกันเองบอกว่าฉันเหนื่อยเหนื่อย พอฉันไปหาหมอหมอให้ยานี้แล้วฉันรู้สึกดีขึ้นเลย ยานี้มันดีมากเลยนะ เธอเหนื่อยใช่ไหมลองกินดูสิ แบบนี้กินแล้วก็เงียบไปเลย อันนั้นก็คือเพื่อนเป็นเบาหวาน พอน้ำตาลขึ้นเขาก็จะเหนื่อยมาก พอได้รับยาลดน้ำตาลก็คือยาเบาหวานนะคะ เขาก็ดีขึ้น สดชื่นขึ้น แล้วเพื่อนก็เข้าใจว่าคนที่มาเล่ากับเราวันเนี้ยเขาเป็นเหมือนเรา แต่ไม่ได้ตรวจอะไรค่ะ ด้วยว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยแบ่งยาให้กิน พอคนนั้นเขาไม่ได้เป็นเบาหวานไปลดน้ำตาลเขาเยอะๆเขาก็เงียบไปเลยค่ะ อาจจะหยุดหายใจได้นะคะ เสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยืมยาเพื่อนกินนะคะ อันที่3นะคะ จะต้องกินให้ถูกขนาดค่ะ อย่างเช่นเขาบอกว่ากินครั้งละ1เม็ด ถ้าเรากินครั้งละ4เม็ดมันก็อันตรายไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องกินให้ถูกขนาด แล้วเขาบอกว่ากินหลังอาหาร เราก็ต้องกินหลังอาหาร วันละ3ครั้งก็วันละ3ครั้งนะคะ อย่าฝืน อย่าปรับยาเองนะคะ ควรจะใช้ตามแพทย์สั่งนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นยาทาเราเอาไปกินมันก็ไม่ใช่ที่นะคะ อันที่4นะคะ จะต้องกินให้ถูกเวลา ก็เหมือนที่ป้าปอว่านะคะ ถ้าเป็นยาก่อนอาหารก็ต้องกินก่อนอาหาร เพราะว่ายาก่อนอาหารมันจะออกฤทธิ์ได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด เพราะฉะนั้นถ้าไปกินหลังอาหารมันก็จะประโยชน์น้อยลง ฤทธิ์ของยาก็จะทำการรักษาได้น้อยลง ถ้าเขาบอกว่าเป็นยาหลังอาหารก็ควรจะทานหลังอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าไปทานก่อนอาหาร ก็จะถูกกรดทำลายคุณสมบัติของยา ฤทธิ์ของยาก็จะไม่ดีเท่าที่ควร หรือว่ายานี้เขาให้กินก่อนนอน ก็อาจจะเป็นยาที่ทำให้ง่วง ถ้าเราเอามากินตอนเช้า เราอาจจะทำอะไรไม่ได้ทั้งวันเลยแบบนี้นะคะ ถูกอันที่5ก็คือถูกวิธีนะคะ อันนี้หมายถึงเราจะนำยาเข้าร่างกายโดยช่องทางไหน อย่างเช่นเขาบอกว่าเป็นยาทาก็ต้องใช้ทา ถ้าเป็นยากินก็ต้องกินทางปาก แล้วเขาบอกว่าดื่มน้ำตามเยอะๆ เราก็ต้องทำตามนั้น หรือว่าเป็นยาหยอดตาก็ต้องเอาไปหยอดตานะคะ เป็นยานวดก็ต้องเอาไปนวด เป็นยาเหน็บทวารก็ต้องเอาไปเหน็บทวาร เป็นยาเหน็บช่องคลอดก็ต้องเอาไปเหน็บช่องคลอดนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของยาจะไม่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ ท่านได้คำนึงถึงเรื่อง 5 ถูกนี้หรือเปล่าคะ เวลาใช้ยา มีถูกอะไรบ้างนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ก็มีถูกโรค ถูกคน ถูกขนาด ถูกเวลา ถูกวิธีนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเราจะใช้ยาเราก็อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องพวกนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ